สบายดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอิร์ด Channel นะครับ มื้อนี้กะบ่าวนำกะอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไสแล้วไร่แล้วนาแล้วก็บ่าวนำก็ ลงมาอยู่นาคือเก่าเพราะว่าอั่น บ่าวนำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นาเนาะ ถ้าบ่ลงมากะ ย้านหมาเพิ่นมากินเป็ดกินไก่นะบ่าวนำก็เลยลงมาซุมื้อซุมื้อ แต่ก็บ่ได้มีเวลาว่าสิไปลิ้นไปหยังนำหมู่ดอกเพราะว่าอั่น คันสิอยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ดคันลงมานาก็ เบิดแต่แนวสิเฮ็ด ก็ มื้อนี้บ่าวนำสิพาทุกคนไปอั่น ขุดมันต้นเนาะบ่าวนำคิดอยากกินมันต้น บ่าวนำสิเอาไปนึ่งกินเนาะ ขุดมันสำปะหลัง มันที่บ่าวนำปลูกไว้ แต่ว่า บ่รู้ว่าหัวมันสิใหญ่หรือบ่ใหญ่เนาะก็ไปติดตามชมนำกันเลยเนาะจ้ะ มันต้นของบ่าวน้ำก็สิอยู่ฝั่ง ข้าวนาของบ่าวน้ำก็เริ่มเขียว ทางนั้นก็สิเป็นเป็ดไก่ของบ่าวน้ำยังเต็มสระอยู่ ทางนี้ยังบ่ทันเขียวยังเป็น ไหตะกร้า ข้าวกำลังสิเริ่มงาม มันต้นของบ่อน้ำ ปลูกบ่ได้หลายปลูกไว้ตามคันคลอง บ่อนำเอาใบบักหุ่งมาใบมะละกอเนาะ มาให้หอยเพิ่นกิน แล้วก็บ่อนำก็สิอั่น มาหาเก็บเพิ่นไปให้เป็ดกิน นี่ หอยกระเดะหอยสลี่หลายหลาย โอเคจ้ะทุกคนไปขุดมันต้นนำกันเนาะ นี่ บ่นำสิมาขุดนั่นนี่แหละนี่ ขุดลองเบิ่งเพราะว่าจักหัวเพิ่นใหญ่หรือบ่ทันใหญ่ แต่ว่าใบเพิ่นก็เริ่ม เริ่มร่นแล้วก็น่าจะหัวใหญ่แล้วแหละ โอเคจ้ะที่บ่นำไปตั้งกองก่อน มาจากทุกคนมาขุดมันต้นนำกัน หรือว่ามันสับปะหลังเนาะ บ่ฮู้สิหัวเพิ่นสิใหญ่หรือบ่ หัวมันก็ใหญ่อยู่ หัวกำลังใหญ่ อู้ สับ ต้องได้ถอดเกิบ มดแดงไฟกะกัดบัดนี้ มา มาเบิ่งโหมันนำกันบัดนี้ ไป นี่คือหัวมัน อู้ มีแต่สับกับสับ หัวกระบทันใหญ่ปานใด ได้มาแล้วหัวหนึ่ง พอดีหนึ่งกินซ้ำนี่ หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ ได้ไปแล้วหัวหนึ่ง นี่คือหัวที่สองโอ้ คือหัวที่สองเนาะ พอดีหนึ่งซ้ำนี่ บ่ทันแก่แห้ง สามหัว เดี๋ยวมานำซี่ขุดอีกสองสามหัวเนาะ ขุดลงไป ขุดลงไป ป้าหัวนี่คือยาวใช่ปะ หัวนี่แห้งยาว นี่ หัวยังไง นี่คือมันแดง มันตัวนี้นะสิกินได้แต่ว่าแต่ว่ามันตัวสีหัวขาวๆนะมันสิ มันกินบ่ได้คือตัวนี้เนาะตัวนั้นสิเฮ็ดได้แต่แป้งพวกแป้งมันแป้ง แต่ตัวนี้นะกินได้ หัวใหญ่ๆ ขุดอีกหัวหนึ่งพอ หัวนี้บ่ใหญ่ สรุปแล้ว เฮาก็เอาแค่นี้แหล้วเนาะพอกินแล้วซ้ำนี้ก็ได้ ไปนึ่งกินกิน สินึ่งกินหรือว่าเฮ็ดต้มหวานกินก็แซ่บเนาะมันอันนี้ โอเคจะทุกคนมาล้างมันต้นก่อน ล้างเอาขี้ดินมันออก เมื่อเหือนมันจัง บ่เปลือกน้ำ ล้างอยู่นี่แล้วเมื่อไปหาจังสิล้างอีกเติมนิดเนาะ ล้างเอาขี้ดินออกก่อน เสียงเป็ดฮ้องนองยอๆ หัวใหญ่ๆ เมื่อนึ่งกิน รสชาติมันก็สิหวานๆจักหน่อยมันๆ <laughs> เป็ดกาน้องยอ ล้างเสร็จแล้ว นี่ล้างแล้วก็หน้าตาสิประมาณเอาขี้ดินออกเนาะ ไปละ โอเคจ้ะทุกคน คลิปนี้กับบ่าวน้ำสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศตอนบ่าวน้ำไปขุด มันต้นเนาะหรือว่ามันสำปะหลังไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องบ่าวเอื้อ Channel ด้วยนะครับไปแล้วครับสบายดีสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับ